สนับสนุนโดย 100 Plus ดื่มได้ทุกตอน เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ใหม่ 100 Plus
ช่วงนี้ติดตามข่าวกีฬากับคุณเจตค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ซีเกมส์นะครับเรามีลุ้น 2 เหรียญทองก่อนเลยจากเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับซึ่งปรากฏว่าฮัมบูร์กเป็นทีมที่ไม่ตกชั้นทีมเดียวในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาครับ ที่เห็นนะครับเป็นเกมเพลย์ออฟนะฮะ ระหว่างทีมฮัมบูร์ก กับทีมคาลูสทีมอันดับ 3 ของลีกา2นะครับปรากฏว่า เจ้าบ้านนะครับก็คือทางด้านคาลูสนะครับได้ไรอันยาโบทำประตูนำไปก่อนนะฮะแต่ฮัมบูร์กก็มาตีเสมอ ในช่วงท้ายเกมจากมาเซโล ดิอาสนะครับ ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษต่อไปอีก 30 นาที เพราะรวม 2 นัดเสมอกัน2-2 นะครับและปรากฏว่าเป็นฮัมบูร์กที่ได้ประตู ชัยในช่วงต่อเวลานี้จากลูกนี้ฮะวิ่งเข้ามาชาร์จของ นิโคไลมูเลอร์ปีกวัย 27 ปีนะครับนาทีที่ 115 สะใจเลยนะครับทำให้ทีมฮัมบูร์กจบนะครับ 120 นาทีเอาชนะไป 2-1 ชัยชนะนัดนี้ถือว่าฮัมบูร์กยังคงเป็นทีมเดียวในบุนเดสลีกาในรอบ 52 ปีนะครับที่อยู่ในลีกฟุตบอลสูงสุดของเยอรมนีต่อ ต้องเรียกว่าสุดยอดเลยนะฮะแล้วนี่เซฟลูกนี้ได้ด้วย เป็นการเพลย์ออฟนะครับเพราะว่าบุนเดสลีกาจะแตกต่างจากลีกอื่นนิดหนึ่งที่นำทีมอันดับที่ 16 นะครับในโซนตกชั้นมาเพลย์ออฟกับทีมอันดับที่ 3 ของลีกา2นะครับซึ่งปรากฏว่าฮัมบูร์กยังอยู่ในลีกสูงสุดของเยอรมนีต่อไปครับส่วนศึกฟุตบอลซีเกมส์เมื่อวานนี้นะครับหลังจากเกมแรกเราถล่มไปถึง 6-1 แต่เกมที่ 2 เอาชนะติมอร์เลสเต้เพียงแค่ 1-0 แต่ก็ถือว่าเป็น 3 แต้มสำคัญที่เราการันตีการเข้ารอบต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้เราพบกับติมอร์เลสเต้นะครับเพื่อต้องการ 3 แต้มลุ้นการันตีการเข้ารอบต่อนะครับและประตูเดียวที่เกิดขึ้น ก็คือประตูของ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับปีกซ้ายของทีมวัย 23 ปีนะครับที่ทำให้เราเอาชนะไป 1-0 นะครับโดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือคุณโชคทวีพรหมรัตน์นะครับก็ได้บอกว่าถึงแม้จะเอาชนะแค่ 1-0 จากลูกนี้นะฮะของรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกแต่ก็ถือว่าเพียงพอที่จะเก็บ 3 แต้มนะครับทำให้เรามี 6 คะแนนเต็ม และเกมต่อไปที่จะพบกับมาเลเซียในวันพฤหัสที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งของไทยก็ถือว่าลดความกดดันลงไปได้เยอะนะครับเก็บอีก 3 คะแนนเราก็น่าจะได้เข้ารอบต่อไปซึ่งเป็นรอบรองชนะเลิศอย่างไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ยังมีเกมเหลืออยู่อีก 3 เกมทีเดียวนะครับสำหรับรอบแรกเพราะว่าสายเรานี้มี 6 ทีมครับ อย่างที่บอกซีเกมส์วันนี้ก็ยังมีลุ้นนะครับจากปิงปองประเภทหญิงคู่และที่กำลังแข่งอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือประเภทชายคู่ครับ ปิงปองเมื่อวานนี้นะครับเป็นประเภทหญิงคู่ทางด้านฝั่งไกลนะครับก็คือจอมเก๋าอย่างนันทนาคำวง และสุธาสินีเสวตบุตรนะครับก็เริ่มแข่งก่อนเลยแข่งกับเวียดนามแล้วเอาชนะไป 3-1 เกมนะครับ 11-3 7-11 11-1 และ 11-9 นะครับเข้ามารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเราก็สามารถเอาชนะทางด้านเวียดนามไป 3-1 เกม 11-3 7-11 11-1 และ 11-9 การันตีเหรียญทองแดงนะครับโดยวันนี้ตอนประมาณเที่ยง 50 ของไทยนะครับก็จะต้องเจอกับเจ้าภาพสิงคโปร์นะครับซึ่งตอนนี้ใกล้แข่งแล้วต้องส่งกำลังใจไปให้นันทนาคำวงนะครับคุณแป๋วจอมเก๋าของวงการและสุธาสินีเสวตบุตรที่จะเข้าเจอกับเจ้าภาพนะครับส่วนที่กำลังแข่งอยู่ณตอนนี้นะครับเริ่มเวลาประมาณเที่ยงที่ผ่านมาก็คือชายคู่นะครับพดาศักดิ์ตันวิริยะเวชกุลนะครับจับคู่กับชนะการอุดมศิลป์เจอกับเจ้าภาพสิงคโปร์นะครับซึ่งถ้าเกิดแพ้เราได้เหรียญทองแดงไม่ต้องแข่งชิงที่ 3 แต่ถ้าเกิดว่าชนะไปเข้าชิงเหรียญทองต่อไปนะครับ ส่วนย้อนกลับมาประเภทหญิงคู่นี้นะครับแป๋วนันทนาก็บอกว่าก่อนที่จะเจอกับคู่ต่อสู้เจ้าถิ่นนะครับเพื่อปูทางลุ้นเหรียญทองนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้เล่นกันยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทั้งคู่ยังเกรงๆนะครับเพราะว่าอยากได้เหรียญติดมือแต่เมื่อทำสำเร็จมีเหรียญแน่นอนแล้วก็ถือว่าโล่งอกนะครับส่วนเกมที่จะเจอกับสิงคโปร์วันนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นที่จีนที่โอนสัญชาติมาทั้งคู่นะครับเป็นงานยากแต่ก็จะไม่กดดันนะครับเล่นเพื่อชาติแน่นอนครับ ส่วนศึกแกรนด์สแลมที่ 2 ของปี French Open ถือว่าน่าสนใจมากในรอบ 8 คนสุดท้ายชายเดี่ยวนะครับเพราะว่านอวัคยอโควิชจะโคจรไปพบกับทางด้านราฟาเอลนาดาลครับ นี่เป็นรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับซึ่งนอวัคยอโควิชมือหนึ่งของโลกคนที่กำลังจะเสิร์ฟนี้ครับสามารถเอาชนะริชาร์ดกาสเก้มือ 21 ของโลกเจ้าภาพไป 3 เซตรวด 6-1 6-2 6-3 เลขเรียงเบอร์เลยนะครับ ทำให้นอวัคยอโควิช ที่ไม่เคยได้แชมป์ French Open นะครับเข้าสู่รอบ